ผ้าลายใหม่นะคะเป็นปาเต๊ะนะคะราคาสองร้อยบาทนะคะสวยมากๆแล้วก็มีหลายสีงานดีมากๆราคาแค่สองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรเราไปชมสีกันเลยค่ะ วันนี้เพื่อมีงานตัวใหม่นะคะราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะเป็นลายดอกเข็มนะคะเป็นลายดอกไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะใครที่ทราบก็คือดอกเข็มเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความฉลาดหลักแหลมนะคะสวยมากๆเลยเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะเป็นปาเต้นะคะก็ผ้าปาเต้เนี่ยคือเป็นที่รู้คือมันจะมีสองลายในหนึ่งผืนคือมันจะพูดง่ายๆคือจะมีก้นนะคะมีก้นนะใครที่เอาไปเย็บนุ่งเป็นผ้าถุงธรรมดาก็ได้หรือเอาไปตัดชุดก็สวยผ้าตัวนี้ตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะเป็นลายดอกเข็มสวยมากๆเลยนะคะราคาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสวยมากๆสีแรกนะคะเป็นสีโอรสและก็ตรงก้นเป็นสีแดงนะคะตรงก้นนะเป็นสีแดงนะสองร้อยบาทนะจ๊ะ ผืนต่อไปนะคะเป็นสี ฟ้าอมเขียวหรือเขียวอมฟ้าเนี่ยค่ะสวยมากแล้วก็สามารถใส่เสื้อตามสีได้เลยนะสีเหลืองสีชมพูอะไรเนี่ยเราสามารถแมทกันได้ส่วนสีขาวไม่ต้องพูดถึงเราแมทได้อยู่แล้วนะคะจ้ะสีนี้สวยมากเป็นสีคล้ายๆสี turquoise ค่ะสวยมากเลยสีจริงสีนี้นะสั่งได้เลยราคาสองร้อยบาทตัวผ้าเป็นฟ้าอมเขียวแล้วก็ตรงก้นนะคะเป็นสีฟ้านะคะแล้วดอกเป็นสีชมพูสวยมาก ดูดอกด้านนี้ค่ะ สวยมากๆค่ะลายนี้นะคะ แล้วหวานมาก หวานมากๆเลยค่ะดูค่ะสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสั่งด่วนเลยแล้วก็สีต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองอ่อนนะคะแล้วก็ตรงก้นจะเป็นเหลืองออกเข้มนิดนึงนะ สวยมากนะคะ แล้วก็อีกด้านนึงเป็นสีเหลืองนะตัวผ้านะ ต่อไปนะคะเป็นสีเทานะคะเป็นสีเทาและดอกสวยทุกผืนเลยค่ะตัวนี้สั่งเลยนะไม่ผิดหวังเลยผ้าสวยจริงๆค่ะของจริงสวยจริงๆผ้าตัวนี้นะตรงก้นเป็นสีออกเขียวขี้ม้านะคะออกเขียวขี้ม้านะ สวยทุกผืน เล็งๆไว้อยู่นะว่าจะไปตัดผ้าตัวนี้สวยจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีเทาอ่อนนะคะเป็นเทาอ่อนแล้วตรงก้นเป็นสีดำนะคะตรงก้นเป็นสีดำนะ จะให้ดูดีกว่าสวยมากเลย ดู ดอกหวานมากนะคะดอกเข็มเนี่ยนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงแล้วตรงก้นเป็นม่วงเข้มนะคะ เป็นม่วงเข้มนะ สวยทุกผืนเลย เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นสีชมพูค่ะเป็นสีชมพูแล้วก็ตรงก้นเป็นสีแดงทับทิมนะคะออกชมพูอมแดงเนี่ยค่ะเป็นสีทับทิมอะค่ะ ค่ะ โอ้ สวยทุกผืน แล้วผ้าดีมากๆเลยนะคะผ้าดีคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะต่อไปเป็นสีฟ้านะคะและตรงกลางเป็นสีกรมนะคะเป็นสีกรมนะเดี๋ยวแม่นุ่งให้ดูดีกว่าตัวนี้ค่ะสามารถแมทกับเสื้อชมพูก็ได้นะตัวนี้นะ ดูค่ะแมทกับให้เข้ากับสีดอกได้เลยนะหรือ เอามาตัด เอาก้นไว้ด้านหน้าก็สวยดูค่ะ สวยทั้งสองแบบนะคะสั่งมาได้เลยนะคะราคาสองร้อยบาทเป็นลายใหม่นะคะเป็นลายดอกไม้มงคลนะอย่าลืมดู อี พี ตรงนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจร้านไว้นะคะจะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านนะคะร้านเรามีผ้าใหม่ลงทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ